แตงจะลองเอาสิ่งที่เขาจ้างนั่นแหละทุกคนมาลองใช้ ถ้าเกิดว่าไม่ดีขอคิดเงินสองเท่า แต่ถ้าเกิดว่าดีอ่ะต้องไม่คิดตังค์ ไม่ใช่แบบธรรมดาหลักพันนะเว้ย เจ็ดหลัก กูขอให้มึงกินตามคำเคลมก็เลยคือสิบสองวัน รู้สึกไหม
ไม่อะ ก็ยังนะมึง
โอเค ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเลยค่ะ
อ๋อโอเค
แบบว่าแบบสิวขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันไม่ดีอ่ะมึงมันแพ้แดดอะไรอย่างเงี้ยผิวขาวไม่กี่วันแล้วมันก็กลับมาหมองอ่ะมึงกูเลยไม่อยากกินอ่ะเอาจริง
กูเครียดนะจริงๆคิดว่ามันจะทำตามแล้วคาดหวังว่ามันจะดีนะ แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะอะไร ได้เงินสองเท่าไงทุกคน อย่ารีมาจ้าง อย่ารีมาจ้างของจริงอันเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาติมาติต่อยต่อยต่อยไปดิ ทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นการเปิดรายการรอบเนี้ยไปหลายรอบมากๆแล้วนะครับทุกคนเป็นรายการที่ตั้งคิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นรายการใหม่แล้วนะครับอุ้ย ชื่อรายการว่าอย่าริมาจ้างเป็นไงชื่อรายการโหดไปปะวะคือรายการเนี้ยมันจุดประสงค์คือแรกๆเลยอะทุกคนมีคนส่งของมาให้ตั้งเยอะมากไม่งั้นถามดิสีนวลมีคนส่งมาให้เยอะปะ อ๋อเยอะใช่ไหมคือมันเยอะมากทุกคนแล้วตังก็แบบมีการลองบ้างแพ้บ้างอันนั้นก็ไม่ดีบ้างอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งหลังๆเนี่ยมีคนจ้างค่อนข้างจะเยอะครับทุกคนถือว่าจ้างอะไม่ใช่แบบธรรมดาหลักพันนะเว้ย เจ็ดหลัก ช่องกูดังอย่างนี้เลยเหรอวะถ้าให้ตั้งเลือกระหว่างชื่อเสียงช่องกับการที่ตั้งรับเงินเข้ามาต้องเลือกอะไร เลขที่บัญชีห้าสองหกสี่สองหนึ่งสาม แตงจะลองเอาสิ่งที่เขาจ้างนั่นแหละทุกคนมาลองใช้แต่ถ้าเกิดใช้ไม่ดีคุณต้องจ่ายตังค์ตั้งสองเท่าเป็นไงแต่ถ้าเกิดว่าใช้ดี อะไรวะเอาใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ดีคุณไม่ต้องจ่ายตังค์ตรงนี้ไปแต่บาทเดียวถือว่าคุณได้บอกต่อแล้วก็แต่ก็ได้บอกต่อสิ่งที่ดีนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูว่ามีวัสดุอะไรมาบ้างนะครับผมตอนนี้รำคาญมากเลยเนี่ย เอานิ้วโป้งตีนไปเล่นไหมนะ บอกว่านี่กล่องวัสดุนะครับผมเห็นป่ะหนึ่งสองสามเนี่ยคือซ้อนกันเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วก็มีทั้งใช้แล้วและยังไม่ใช้นะครับผมรวมถึงตรงเนี้ยคือมีเยอะมากๆเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะแกะนะครับผมแล้วก็เพิ่งส่งมานี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยกรรไกรอยู่ไหน นี่ครับทุกคน lunari รูรูนารินาริโตริกะริกะริกะ เขาทักมาหากันตั้งแต่เดือนตุลาเว้ยเห็นปะเนี่ย สวัสดีครับคุณแตงรบกวนสอบถามหน่อยนะครับสินค้าคุณเป็นคอลลาเจนตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตเสร็จสิ้นเดือนหน้าครับอยากได้คลิปไปลงช่วงปีใหม่ไม่ทราบคุณแตงรับรีวิวทาง YouTube ไหมครับอย่ารีมาจ้างอย่ารีมาจ้างของจริงอันเนี้ยได้ครับลูกคนบอกเขาไปเลยไหมว่าเราจะคิดตังค์เขาสองเท่าถ้าเกิดมันไม่ดีหรือไม่ควรบอกบอกก็ได้ โอเคจบต้องบอกเขาไปว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีขอคิดเงินสองเท่าแต่ถ้าเกิดว่าดีอ่ะต้องไม่คิดตังค์หุยบอกว่าโอเคครับน้องแตงจัดมาได้เลยครับปะ <laughs> ซึ่งจะบอกว่าตรงเนี้ยผิวแตงไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยทุกคนช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่แตงกักตัวอยู่บ้านคือฉันอยู่ในเขตสุ่มเสี่ยงสุดๆเลยนะครับผมใครส่งเสบียงอาหารมาได้ก็สามารถส่งมาได้นะครับผมแต่วันนี้มีตัวแทนครับทุกคนคือแตงก็คิดไปแล้วว่าถ้าเกิดมีแบรนด์คอลลาเจนมาหรืออะไรมาแตงจะให้เพื่อนคนนี้เป็นคนกินเพราะว่าแตงเจอรูปมันใน Facebook เว้ยแล้วกูรับไม่ได้เลยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมที่แบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปมากเลยนะเรื่องที่ว่ามันเป็นคนที่หนึ่งเล่นกระ extreme ทุกอย่างผู้หญิงอะทุกคนตัวเล็กผอมๆเล็กอะแต่คือเล่นแบบเล่นเรือเล่นเซิร์ฟเรือไปตากแดดเล่นสเก็ตบอร์ดตากแดดขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โหเป็นผู้หญิงเออแต่มันก็ไม่เกี่ยวปะวะเออแต่ก็เลยคิดว่าเป็นมันนั่นแหละซึ่งมันอยู่ตรงหลังบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้มันอยู่ที่บ้านมันได้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันดีกว่าครับว่ามันอยู่บ้านหรือเปล่าเนาะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมบ้านมันอยู่ตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องตะโกนเรียกมันนะครับผมมาช่วยกันเรียกเร็วจะโดนด่าปะวะถ้าเกิดเรียก เล็ก เล็ก ทุกคนไม่มีใครออกมาเลยอะเจยังไงดี เอ้า แต่เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงข้างในนะมันไม่มาแล้วทุกคน เฮ้ย
มีอะไร
เฮ้ยไม่ทำอะไรมา
ทำไมกูก็ปกติ
ไม่ปกติเล็กไม่ปกติกูขอข้ามไปหามึงหรือมึงจะข้ามมาหากู
มึงมาหากูเถอะ
เออแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึง
A few moments later.
มึงดูโซมมากนี่คือเมื่อก่อนของมันคือเป็นอย่างนี้เว้ยตอนนี้คือเป็นอย่างนี้ไหวไหม ทุกคนจะบอกว่าเล็กอะมึงแต่มึงดูโทรมมากจริงๆนะ
อะไรวะก็ปกติก็
ไม่ปกติคือในกล้องเนี่ยทุกคนจะบอกว่าในกล้องมันช่วยมากอะไปแต่ว่ามันโทรมมากจริงๆ
เออเออไม่พูดดีกว่า
เห็นปะบอกแล้วเนี่ยมึงลองลองเทียบกับผิวกู เห็นปะคือเมื่อก่อนมึงดีกว่านี้เยอะมากๆอะจริงๆก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาที่มึงมาด่ากูอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยแล้วมึงเอาอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่ นั่นแหละกูมาแล้วกูขอเล่า
อ่ะเล่ามา
คืออย่างนี้
One hour later.
แล้วกูจะแพ้หรือเปล่า
ไม่แพ้คือตัวนี้ดีจริง
มึงลองกินหรือยังเนี่ย
อืมกู
มีออยไหมเนี่ยไหนดูดิ
มีมึงกูลองแล้วเว้ยแม่งดีมากเลยเว้ย
จริงเหรอมึงกูเคยแพ้นะแบบว่าแบบสิวขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือมันไม่ดีอ่ะมึงมันแพ้แดดอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ผิวขาวไม่กี่วันแล้วมันก็กลับมาหมองอะมึงกูเลยไม่อยากกินอะเอาจริงถ้าเกิดสองสามวันไม่ไม่ดีนี่คือกูรู้เลยนะว่ากูแพ้อะ
แล้วมันคาวหรือเปล่าแตงถ้ามันคาวกูไม่กินนะมึงกูเคยกินแล้วมันคาว
ไม่มึงอันนี้ไม่อันนี้ไม่
จริงเหรอไม่คาวเหรอ
อ๋อไม่เหลือมึงค่ะเอาเลย เขาให้กินนะครับทุกคนคือหนึ่งซองนะครับในน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับทุกคนตัวนี้มันมีคามูคามูนะครับราชาผลไม้มีวิตามินซีสูงที่สุดในโลก
ขนาดนั้น
ผู้เล่นในโลกเติมเอง มีราชาและราชินีแห่งเบอร์รี่ที่มีค่าต่อต้านอนุมูลอิสระสูงสุดสร้างป้องกันสูญเสียชราไมเซรามายชราไมกว่าเนาะสร้างความชุ่มชื้นและฉ่ำน้ำขั้นสุดเราจะแบบนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูนะครับผมเราจะให้ความรู้นะครับผมกับคนให้ความรู้คุณได้นะครับอันต่อไปไปดูเลยครับทุกคนแล้วเรากลับมากินพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับกับมัคคุเทศก์น้อยจิ๋วไม่มีสิวนะครับ วันนี้นะครับจะพูดถึงตัวตัวนี้ครับ lunari ตัวนี้ครับ มัคคุเทศก์น้อยจิ๋วนะครับได้ขอใบอนุญาตจากเขาความถูกต้องต่างๆความปลอดภัยต่างๆจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ส่วนผสมเขาใส่มาทั้งหมด ยี่สิบหก ชนิดครับทุกคน ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น extract นะครับ ไม่ใช่ powder extract เนี่ยเข้มข้นกว่า powder ถึง สิบ เท่าครับทุกคน ส่วนผสมทั้งหมดจะขึ้นให้ตรงนี้ ถ้าดูไม่ทันกด เยอะ เยอะ กดหยุดครับทุกคน กดหยุดแล้วก็ดูทั้งหมดเลยแน่เลยครับ และวันนี้มัคคุเทศก์น้อยจิ๋วเลือกที่จะมาบอกส่วนผสมหลักๆที่มีประโยชน์และรู้สึกว่าว้าวกับมันแล้วกันนะครับ ทุกคนต้องรู้จักและเคยได้ยินอยู่แล้วคือคอลลาเจนไดเปปไทด์เอ๊ะ แต่หลายคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันนะ คอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กที่โมเลกุลโมเลกุลเล็กที่สุดถึง สองร้อย ดัลตัน มีกรดอะมิโนเป็นโครงสร้างหลัก เมื่อมันเล็กใช่ไหมครับทุกคน มันเลยซึมผ่านเข้าร่างกายของเราแบบง่ายมากๆครับ เข้าสู่ผิวหนังโดยตรง ทำให้เห็นผลไว มีประโยชน์ต่อผิวมากๆครับทุกคน แต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีต่อผิวอย่างเดียวนะ กระดูกก็ยังช่วยด้วยครับ เพราะเขาสามารถสร้างคอนโดไซต์หรือเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างกระดูกอ่อนนั่นเองครับทุกคนโอ้มีประโยชน์มากเลยอะแบรนด์นี้เขายังเคลมอีกว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์ของเขาเนี่ยเล็กที่สุดในโลก เล็กมาก เล็กกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง ห้าสิบห้า เท่าด้วยกันครับทุกคน และคอลลาเจนของเขาทั้งหมดเนี่ยใส่มาแบบพอดีเป๊ะเด๊ะไม่มีขาดไม่มีเกิน อย่างบางคนเนี่ยรับได้หนึ่งร้อยกินไปหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบก็ต้องมาด้วยรูปแบบของอะไรครับ แต่อันนี้ใส่ให้พอดีเดะดูดซึมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียตังค์โดยใช่เหตุแน่นอนครับทุกคน ส่วนผสมที่รู้สึกว้าวจริงๆ มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ อย่างครับ หนึ่ง คามูคามู เป็นผลไม้วิตามินซีที่เจอในแอฟริกาใต้ ให้วิตามินซีสูงที่สุดในโลกเลยนะครับทุกคน เยอะมากเลยอะสอง มากิเบอร์รี่ เป็นผลไม้ต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกเหมือนกันครับ ในโลกหมดเลยเหรอ ลูกพีชครับ ซึ่งลูกพีชเนี่ยเป็นผลไม้ที่บำรุงเซลล์ผิว เซรามายสูงที่สุดเลยแหละครับทุกคน เมลอนฝรั่งเศส เอส โอ ดี อ่ะ เอส โอ ดี คืออะไรพี่ เอส โอ ดี เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์อยู่แล้วครับ แต่ว่าเมื่ออายุเยอะขึ้น เจอมลภาวะ เจอแดด เจอลม เจอควัน มันก็จะค่อยๆลด ลด ลด ลดลงไปจนหมดเลยครับทุกคน แต่ตัวนี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นเพราะเป็นเอนไซม์ที่ดีและต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ เอส โอ ดี ตัวนี้เขาบอกว่าใส่สูงมาถึง เจ็ด เท่ากว่าทั่วไปนะทุกคน ที่สำคัญตรงนี้นะครับผมเป็นคำเคลมของเขานะทุกคน กลูตาไทโอนของเขา เขาไม่ได้ใส่ครับ เอ๊ะเราจะขาวได้ยังไงนะ จริงๆเนี่ยการขาวได้มันอยู่ที่หลายปัจจัยและส่วนประกอบหลักที่ไม่ใช่กลูตาไทโอนก็มีเยอะแยะไปหมดเลยครับทุกคน แต่ที่ตกใจก็คือเขาใส่สารตั้งต้นครับมาถึงสี่ชนิดด้วยกันทำให้ร่างกายสามารถสร้างกลูตาไทโอนของร่างกายออกมาได้เองครับ เยี่ยมจริงโอ้จะตกไปครับทุกคนเอาเป็นว่าข้อมูลประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะค้นหาใน Google หรือดูส่วนผสมแล้ว search ได้ตามได้เลยนะครับใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าเกิดว่าพอจะรู้อะไรจะรีบมาแจ้งนะครับสำหรับวันนี้มาก็ให้นาจีขอไปก่อนนะครับผมไม่เห็นเลยไปก่อนนะครับทุกคนไปเลยครับ นี่นะครับทุกคนอันนี้คือชงในน้ำเย็นนะครับชงได้นะครับไม่เป็นขุยไม่เป็นตะกอนนะครับทุกคนละลายเร็วมาก
เออเร็วจริง ทำไมต้องทำเหมือนกันอ่ะ
ความรู้สึกนะข้างหน้าไม่มีรูปมังคุดนะแต่เนี่ยกินรู้สึกว่ามีกลิ่นมังคุดเว้ยแต่จริงมันน่าจะเป็นเบอร์รี่
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยจริง
ไม่มีกลิ่นคาวด้วยมึง
กลิ่นแบบพวกเบอร์รี่อ่ะทุกคนแล้วกลิ่นสดชื่นสดชื่นนะอร่อยจริงมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆแบบกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่เดี๋ยวกูจะให้มึงกินทั้งหมดร้อยวันรอเล่น กูขอให้มึงกินตามคำเคลมก็เลยคือสิบสองวัน
ได้ถ้ากินดีแต่ถ้ากินไม่ดีคือสามวันกูโยนทิ้งไปบ้านมึงเลยนะ
แล้วเดี๋ยว ถ้ากินดี มึงตะโกนเรียกกูด่าบ้านกูแล้วก็คลิปนี้จะไม่ได้ออกอากาศแน่นอนนะครับออกอากาศ
อ่า
กูดูแก่ปะออกอากาศทุกคนสังเกตจริงๆกับบางตัวคอลลาเจนบางตัวหรือว่ายาบางตัวเนี่ยที่เขาให้มาเขาให้เหมือนเยอะก็จริงนะแต่มิลลิกรัมเขาน้อยมากหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมไม่ได้ให้เยอะไปกว่านี้นะครับผมส่วนผสมมันให้จะเยอะมากนะเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิกรัมนี่ถือว่าให้เยอะมากคืออัดแน่นมากจริงทุกคนดูนะครับตัวนี้เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องหน้าด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูหน้าว่าหน้าเล็กเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันระหว่างวันนี้กับวันสุดท้ายนะครับโอเคของจริงนี่ของจริง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผ่านไปสามวันเล็กจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วให้ทุกคนอ่ะจับตาดูผิวของเล็กดีๆนะครับผมไปครับเจอกันอีกทีกันวันที่สามนะครับ
บ๊ายบาย
เรื่องนี้ก็มาถึงครับทุกคนจะบอกผ่านไปทั้งหมดสิบสี่วันนะครับเอ้ยสิบสี่วันสิบหกวันนะครับทุกคนซึ่งแต่ก็ไม่เจอเล็กเลยเว้ยเฮ้ยหรือเล็กตายแล้ววะเอ้าแล้วยังก็จะพูดตอบไลน์กูเมื่อเช้านี่หว่าเออ ซึ่งจะบอกว่านะครับผมแต่คาดหวังกับเล็กมากเพราะแต่งเจอเล็กตั้งแต่มัธยมมาทุกคนแล้วคือแบบเห็นวิวัฒนาการเฮ้ยไม่ใช่พี่พัฒนาการเฮ้ยไม่ใช่พัฒโนโกเทพ <laughs> พัฒนาการของเล็กมาตลอดเลยทุกคนวันนี้นะครับผมจะได้เห็นเล็กแล้วว่าเล็กจะเป็นไงแตงบอกเล็กว่าเล็กมึงอย่าออกจากบ้านนะอยู่ในบ้านแล้วก็อย่าเจอแดดคิดว่ามันจะทำตามแล้วคาดหวังว่ามันจะดีนะแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรได้เงินสองเท่าไงทุกคนบางส่วนตอนนี้คือห้าโมงสี่สิบสี่นะครับทุกคนเดี๋ยวห้าโมงห้าสิบมาเจอกันนะครับ ลุงโอเคมาขอให้มันดีทีเดียว
A few moments later.
สี่นาฬิกาปลุกนานนะครับผมห้าโมงห้าสิบครับทุกคนซึ่งแตงเจอเล็กเร็วทุกคนทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เล็กอยู่เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมอยู่ตรงเนี้ยทุกคนคือผิวมันดีขึ้นมากคือขึ้นมากจริงพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกับเล็กเลยครับทุกคน ทุกคนนี่คือเล็กนะครับ เฮ้ยมึงนี่คือกูแต่งหน้านะแล้วนี่มึงไม่ได้แต่งหน้านะ
ไม่ได้แต่งหน้าเลย
แล้วคือหน้ากูแต่งหน้านะ กูเครียดนะจริงๆทุกคนเห็นป่ะว่าอยู่ใน
เครียดอะไรวะ
เห็นไหมดูมือซึ่งบอกก่อนว่าแตงอ่ะก็กินนะทุกคนแต่พูดตรงแบบว่าสารภาพเลยว่ากินมั่งไม่กินมั่งอะไรเงี้ยมึงไม่ออกจากบ้านมึงแบบว่าไม่โดนโดนโดนแดดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่กูใช้ชีวิตปกติมึงกูก็กินสิบสองวันแต่คือกูก็ใช้ชีวิตปกติเพราะกูก็อยากรู้เว้ยมึงว่าโอเคหรือเปล่ามันใช้ได้หรือเปล่าแบบ
เออ ไม่หมายถึงว่าที่กูบอกว่าให้มึงอยู่ในบ้านเอออย่าเพิ่งเจอแดดมันจะได้แบบเห็นความแตกต่างชัดคือมึงใช้
มึงมึงคิดว่ากูอยู่ได้เกินสามวันเหรอ เมื่อเช้ากูยังไปพาย SUP board มาเลยแตง
SUP board คืออะไรที่มันพายเรือแล้วตากแดดนะ
ใช่
โอเคจบสำหรับการพายเรือที่อยู่ตากแดดกลางแดดทุกคนแล้วเขาไม่เล่นกันตอนเย็นนะเขาเล่นกันตอนแบบบ่ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแดดแดดอะทุกคนเขาเล่นกันอย่างงี้ซึ่งเล็กไม่ได้พายแค่ SUP แน่นอนถ้าทุกคนไปติดตามมานะจะเห็นเลยว่ามันเล่นทั้งอะไรบอร์ดตากแดดที่ทั้งบอกไปเลยตอนแรกเลยทุกคนคือมันเล่นอะไรบ้างคือไม่เหมือนผู้หญิงอะมีคนทักว่ามันเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ก็มีนะมึงแบบเวลาเราเจอแดดอะกูว่าผิวอะมันสว่างขึ้นเว้ยอันเนี้ยรู้สึกแล้วก็ตอนกูออกข้างนอกอะไรเงี้ยเขาแบบเอ้ยไปทำอะไรมาขาวขึ้นอะไรเงี้ยเออแบบกูไม่ได้แต่งหน้านะเพราะว่าเวลากูไปเล่นน้ำกูก็ไม่ได้แต่งหน้าอยู่แล้วใช่ไหมเอออะไรเงี้ย
เออ แต่ถ้ากูเล่นน้ำกูโดดไปน้ำปุ๊บคือน้ำมันสีน้ำตาลเลยนะว่าลองพื้นกูเลย
ขนาดนั้น
แต่ก็คาดหวังแค่ผิวนะแต่ทั้งที่รู้สึกจริงอะคือเหมือนผิวหน้าผิวตัวดูแบบแต่พูดไม่ถูกอะมันเหมือนแบบว่ามันถูกพักฟื้นว่าซึ่งจริงอะต้องไม่ได้คาดหวังกับเล็กเลยว่าเราอาจจะไม่ได้ผิวอาจจะไม่ได้ขาวหรือไม่ได้ใสแต่เพราะมันแค่สิบสี่วันแต่ที่เราคาดหวังกันก็คือเราอยากให้ผิวว่ามันจากที่ผิวเสียมันผิวมันดีขึ้นโอเคขึ้นแค่นั้นเองเรื่องเป็นไปได้จริงๆ ไอจีเขาเนี่ยทุกคนเขามีแบบว่าคำเคลมไว้สิบสองวันซึ่งเราชอบมากจริงๆเราจะได้รู้ไปเลยว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเรานะครับผมจะมาเคลมทีละข้อเลยนะครับทุกคนแต่ต้องบอกก่อนว่าให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่กันนิดนึงไม่ใช่แค่แบรนด์นี้นะทุกแบรนด์ที่จะส่งมาหรือว่าที่จะให้ต้องรีวิวนะครับต้องเข้าใจเหมือนกันก่อนว่าคำเคลมที่คนเคลมมาทุกข้อเนี่ยทุกคนถ้าเกิดข้อไหนเราไม่รู้สึกเราจะพูดเลยว่าเราไม่รู้สึกนะครับผมเช่นสมมติว่าวันที่เจ็ดทุกคนต้องเนียนนุ่มทุกคนต้องขาวใสถ้าเราไม่ขาวใสไม่เนียนนุ่มไม่รู้สึกก็คือจะไม่หลอกตัวไม่ fake แต่ว่ากูไม่รู้สึกก็คือไม่รู้สึกเข้าใจปะเป็นความจริงที่เรารู้สึกจริงๆของผู้บริโภคจริงๆละกันเข้าใจไหมเราต้องห้ามอะไรครับ
ไม่โกหก
ขอเบิกธูปเทียนให้เล็กสาบานตรงนี้เลยครับผมสาบานต่อหน้าไฟตรงนี้ให้ไฟช็อตตรงนี้เลยให้กูช็อตด้วยหนึ่งนะครับทุกคนเขาบอกว่าปลุกผิวสดชื่น fresh ตลอดวันด้วยนะต้องตลอดเลยนะรู้สึกไหม
ไม่อะเออ จริงๆก็มันไม่รู้สึกมึงบอกว่าอะไรไม่โกหกเออไม่ไม่รู้สึกเลยค่ะ
โอเคโอเคไม่รู้สึกอะไรเลย อ๋อโอเคครับวันที่สองผิวลื่นแล้วผิวเริ่มแบบลื่นอุ้ยน่าสัมผัสเนียนขึ้นรู้สึกไหม
ก็ยังนะมึง
โอเค
มันอะไรเยอะวะ
วกปิดกล้องดีกว่า เอ้ยต้องบอกก่อนนะต้องบอกก่อนว่าวันที่หนึ่งวันที่สองบางคนไม่รู้สึกคือไม่แปลกกันทุกคนคนเราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะแบบว่าเจอแดดเจออะไรน้อยกว่าแล้วป่ะ
เออ กูเจอแดดเยอะด้วยแหละมึง
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดวันที่สิบสี่แล้วมึงไม่รู้สึกอะไรเนี่ยกูจะปิดกล้องแล้วนะ
ก็ปิดกล้อง
โอเคเอาแต่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกแล้วต้องพูดตรงๆไม่รู้สึกวันที่ห้าเปล่งประกายเห็นความแววดาวเรืองชักเรืองเรืองรอง
วันนี้ห้า รู้สึกว่าผิวลื่นเออ
อ๋อวันที่ห้ารู้สึกแล้วใช่ไหม
เออ
เลิศวันที่เจ็ดผิวแห้งกร้านเริ่มเป็นขุยอ่ะมันเริ่มชุ่มชื้นขึ้นอันนี้เขาเคลมนะวันที่เจ็ด
ประมาณวันที่วันที่ห้าผิวลื่นใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าแบบผิวอ่ะไม่แห้งกร้านมึงเออแล้วกูอ่ะชอบอาบน้ำอุ่นใช่ไหมแล้วช่วงนี้ก็เอออากาศหนาวกูก็แบบคืออาบน้ำอุ่นตลอดอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบผิวแห้งกร้านปกติแบบอืมข้อศอกเนี่ยเอาละ
อ๋อวันที่สาม โอ้โหแล้วอากาศหนาวตอนนี้ <laughs> ย่นเป็นหน้าหมาเลยนะ <laughs> รู้สึก delay กว่าที่เขาเคลมไว้แต่รู้สึกครบเกือบทุกข้อที่เคลมมาแต่ว่ามันจะ
เออ
delay นิดนึงเพราะเล็กอะเจอแดดทุกวันจริงๆวันที่สิบผิวกระจ่างใสเจอแดดปุ๊บออร่าจับดาราเห็น
เอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้เลย
อันนี้รู้สึก
ตรงวันเลยแบบเพราะว่าแบบเหมือนหลังอาทิตย์หนึ่งไปอ่ะกูอะออกไปแบบกูจะไปพายซับเนี่ยแล้วกูก็แบบว่าคือผิวผิวกูไม่ได้ทาอะไรเลยนอกจากกันแดดอ่ะเออก็แบบเหมือนพี่อ่ะที่ไปด้วยอ่ะ
เออเออเออ อ๋อเวลามึงเวลามึงพายเรือมันมันทาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็คือแบบพี่เขาก็ทักเลยแบบเอ้ยไปทำอะไรมาแบบเออผิวมันแลสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่กูแบบออกไปพายเรือกับทุกวันอ่ะ
แล้ววันสุดท้ายเขาบอกว่าสิวผดสิวอักเสบหายรอยสิวจางลง
เฮ้ยอันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้ซื้อแต่เนี้ยกูรู้สึกเหมือนกันเลยตอนที่กูเห็นหน้ามึงก่อนจะมองผิวมึงกูรู้สึกว่าหน้ามึงอะดูแบบเนียนขึ้นอะถ้าจะบอกก่อนว่าแตงกับเล็กไม่ได้คาดหวังเรื่องสิวเลยนะคาดหวังแค่ว่าเออให้เล็กอะผิวมันดูแบบ
เพราะเพราะว่าเป็นสิวอยู่แล้วเออ
ชุ่มชื้นขึ้นมาจากวันเนี้ยนะทุกคนเดี๋ยวขึ้น insert รูปแทรกระหว่างวันนี้กับอีกวันนะทุกคนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับไม่แต่งหน้าเลยนะทุกคนอันนี้เล็กทาลิปไหมทาทาลิปแต่ไม่ได้แต่งหน้าทุกคนแต่งหน้าอายเหมือนกันนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับผมจะบอกว่าเจ้านี้เล็กกินไปทั้งหมดสิบสองวันนะครับผมแล้วก็พักไปห้าวันไม่รู้สึกอะไรไม่ได้กลับเป็นสิวหรือว่าได้สิวใหม่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอเล็กไม่ได้จะพูดไหมกับทุกๆคน
อันนี้อันนี้ส่วนตัวเล็กเนาะคือแบบส่วนตัวเราอ่ะเราไม่ได้แบบ
อืม เฮ้ยเสียง
คือกูก็ค่อนข้างใช้ชีวิต adventure อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบว่าก็ไม่ได้ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบการกินผลิตภัณฑ์เสริมหรือแบบบำรุงอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอมากินแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันก็ช่วยป้องกันผิวเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
จากที่กูแบบมันจะแย่แย่แย่ไปกว่าเดิมอย่างน้อยมันได้ป้องกันผิวไว้อ่ะมันก็ยังดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบการที่เราดูแลตัวเองอ่ะมันมันก็ดีเออมันก็ดีอยู่แล้วไม่ว่าเราแบบจะกินอะไรดูแลอะไรทาอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว อืม ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนน่ะเวลาดูแลตัวเองอ่ะมันไม่จำเป็นที่ว่าพี่หนูไม่มีงบซื้อตัวนี้หนูไม่มีเงินซื้อตอนนั้นหนูทำไม่ได้หนูคงไม่สวยหรอกการดูแลตัวเองมีเป็นร้อยๆวิธีทุกคนไม่จำเป็นที่ต้องกินของแพงๆหรือว่ากินของที่ถูกหรือว่าอะไรก็แต่มันมีมันมีอีกร้อยวิธีที่คุณทำได้แต่จะบอกว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มันดีจริงๆอันนี้คือพิสูจน์ด้วยตัวเองทั้งสองคนนะหนึ่งกล่องจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทจะได้แบบเนี้ยสิบสองซองนั่นก็คือครบคำเค็มที่เขาบอกเลยนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องอยู่อยู่ที่การดูแลตัวเองด้วยอย่างเล็กเนี่ยถึงจะไม่ดูแลตัวเองก็ไม่ได้แปลว่าคนจะอ๋อหนูไม่ดูแลตัวเองเหมือนพี่เล็กเลยหนูกินต้องเหมือนพี่เล็กแน่นอนไม่ใช่นะครับผมแต่ละคนมีร่างกายที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็อยู่ที่ว่าใครกินแบบไหนอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแบบผิวนี้คือไม่ดีผิวขาวคือดีผิวขาวคือไม่ดีแต่ละคนมีข้อดีที่แตกต่างกันหมดนะครับผมบางคนก็แบบคืออย่างที่บอกอะตาอย่างนี้จมูกปากอย่างนี้มีแค่คนเดียวบนโลกนี้ต้องมีคนสักคนรู้สึกว่าแบบโอเคกับเราแบบนี้จริงๆอะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
มันก็อยู่ที่
lunari นะครับทุกคนใครกินหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ว่าเคยกินหรือว่าชอบอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม
แต่เล็กชอบนะ
อ่ะแล้วก็ฝาก ไอ จี เล็กไว้ตรงนี้ด้วยใครอยากถามอะไรเล็กอยากรู้ว่าพี่เล็กดูแลตัวเองยังไง เล่นเซิร์ฟไปออกกำลังกายยังไง ในระหว่างที่พี่เล็กกินมีคำถามสงสัยอะไรเงี้ยบางทีถามผู้ใช้จริงก็ได้นะครับผมก็ฝากติดตามไอจีเล็กตรงนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกด subscribe กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้ได้บอกคลิปอีกเมนูเยอะนะครับผมเจอกันใหม่